สวัสดีครับ พบกับช่อง PingPongReview อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย ไม้ปิงปองไม้ DARKER นะครับ ใน part 2นะครับ part 2นะครับ สำหรับในวันนี้เราก็จะมาดูไม้ DARKER CARBON Esteem นะครับ อันนี้คือกล่องนะครับที่ใส่นะประมาณนี้นะครับ จะให้ดูกล่อง ว่ามันเป็นประมาณนี้เป็นกล่องสีฟ้านะครับ แล้วก็ตูดก็จะมีประมาณนี้เขียนว่า DARKER Esteem นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เราไปดูไม้กันเลยนะครับ สำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ DARKER นะครับ CARBON Esteem เป็นไม้ 7 ชั้นนะครับ ประกอบด้วยชั้นไม้ 5 ชั้นนะครับ ชั้นคาร์บอนอีก 2 ชั้นนะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้นะครับก็จะเด้งกว่าไม้ DARKER 7P 2A 7T นะครับ ซึ่งลงไว้ในคลิป DARKER Part 1 นะครับ หรือตอนที่ 1 นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ไปกดดูได้ สำหรับไม้ DARKER CARBON Esteem ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงคุณภาพของไม้ตามแบบฉบับของ DARKER นะครับ ดูได้จากลายไม้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นลายไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นวงปีของไม้ฮิโนกินะครับ ซึ่งถี่เท่าๆกันทั่วหน้าไม้นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าเขาคัดสรรไม้มาเป็นอย่างดีนะครับ และก็มีการเก็บขอบนะครับ ลบคมอย่างประณีตนะครับ สวยงามนะครับ รวมทั้งด้ามไม้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม สำหรับ น้ำหนักเฉลี่ยของไม้นี้จะอยู่ที่ 79 กรัมนะครับ ส่วนไม้ของผมเนี่ยจะอยู่ที่กี่กรัมเดี๋ยวเราลองไปชั่งกันเลยนะครับ ไม้นี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 75-76 กรัมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ความหนาครับ ความหนาของมันนะครับก็คือนี่ด้านข้างนะครับ หนา 6.5 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับคอมเมนต์ของคนที่เคยใช้ไม้นี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ว่าไม้นี้มีความแรงและ speed นะครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักไม้นะจะเบาก็ตามนะครับ เพราะปกติแล้วไม้ปิงปองที่เบาความเด้งหรือ speed มันจะมีไม่ค่อยมากนะครับ แตกต่างจากไม้นี้นะครับ ซึ่งมีความเด้งและ speed ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งปกติไม้บุกที่มีความเด้งดีๆเนี่ยมันจะน้ำหนักอยู่ประมาณ 85 จนไปถึงประมาณ 94 กรัมนะครับ ซึ่งเป็นไม้บุกที่ใช้กันทั่วไป แต่ไม้เนี่ยเป็นไม้บุกที่มีน้ำหนักเบา อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง ให้คนที่ต้องการไม้บุกแต่น้ำหนักเบานะครับ มาเลือกใช้ไม้นี้ เขายังบอกว่า sweet spot เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ สร้าง spin ลูกได้ดีนะ control ดี เด้งน้อยกว่าซาเดียสนะครับ แต่ control น่ะดีกว่า ก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าไม้ที่เด้งมาก control มันก็จะลดลง ส่วนไม้ที่ control ดีเนี่ย ความเด้งมันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วเขาบอกว่าไม้เนี่ยลักษณะคล้ายเป็นไม้มีเกียร์ก็คือ ต้องการตีลูกเบา ลูกก็จะเบานะครับ แต่ถ้าอยากอัดลูกให้แรง ลูกก็สามารถออกไปแรงได้เช่นกันนะครับ คือคนที่เคยใช้ไม้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ค่อนข้างจะเลิศหรูนะครับ จนผมก็อยากเอาไม้ไปลองตีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เราลองมาดูคำแปลบนหน้าไม้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ฟังนะครับ เขาก็บอกว่าไม้เนี่ยเป็นไม้บุกนะครับ แล้วก็มีด้ามจับนะครับแบบ speed grip นะครับ ก็น่าจะหมายถึงด้ามจับที่ค่อนข้างเรียวเล็กกว่าปกตินะครับ แล้วก็ไม้นี้มีความสมดุลนะครับ และเหมาะสมสำหรับการโจมตีนะครับ ด้วยการโจมตีที่แหลมคมนะครับ นอกจากนั้นผมได้ลองใช้ไม้เนี่ยทดสอบลองเดาะเทียบกับไม้พิโมแลกคาร์บอนนะครับ ก็พบว่าไม้ตัวเนี้ยมีความนุ่มนะครับ แล้วก็เด้งน้อยกว่าพิโมแลกคาร์บอนนะครับ ซึ่งพิโมแลกคาร์บอนเนี่ยมันจะเมื่อเทียบกับไม้นี้ก็คือพิโมแลกคาร์บอนมันจะเด้งมากกว่า แล้วก็ให้ความกระด้างมากกว่า ไม้ตัวนี้จะนุ่มแล้วก็เด้งน้อยกว่านะครับ ซึ่งตามสเปคของพิโมแลกคาร์บอนเนี่ยมันจะเด้งน้อยกว่าซาเดียสนะครับ อยู่แล้วนะครับ ก็แสดงว่าไม้เนี่ยมันเด้งน้อยกว่าไม้ซาเดียสแน่นอนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เกี่ยวกับไม้ DARKER นะครับ CARBON Esteem นะครับ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ ทุกความคิดเห็นทุกคอมเมนต์ครับ สามารถติชมนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนจบครับ ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PingPongReview ในการทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมต่อไปครับ ขอบคุณครับ